สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมเฟิร์สครับ
ผมพลอยครับ
ก็ก่อนอื่นครับพลอยก็ต้องบอกว่าในวันนี้เราต้องอยู่กับสมาร์ทโฟนในราคาหลักพันอยู่เหมือนเดิม
ครับผม อืม โอ้ช่วงนี้เราเน้นจริงๆนะคุณเฟิร์สไม่ถึงหมื่นเลย
ใช่เพราะว่าช่วงนี้ต้องบอกจริงๆว่าสมาร์ทโฟนในกลุ่มนี้เนี่ยแข่งขันกันอย่างเผ็ดร้อนเลย
ครับ โอ้โห หลากหลายแบรนด์เลยนะ
อ่าฮะแล้วก็ในวันนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นครับ
ครับผม อืม
ที่น่าสนใจไม่น้อย
แล้วเพิ่งเปิดตัวไปในบ้านเราด้วยนะครับ
ใช่แล้วก็เปิดตัวแบบเงียบๆ เพราะว่า
อืม
huawei เนี่ยดันไปเปิดตัวทับกับรุ่นท็อปซะอย่างนั้น
โอ้โห
นะครับฉะนั้นเราไปเจอกับเขาหน่อยกับ
ครับผม
รุ่นใหม่ของ huawei นามว่า
Huawei GR5 ครับ
gr5 ครับ ก่อนที่จะไปดูดีไซน์ครับบอยต้องบอกนิดนึงว่า
ครับผม
Huawei GR5 เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขามีอีกชื่อหนึ่งนะ
อืม อืม
ก็คือ Honor 5X นั่นเองนะครับเพียงแต่ว่า
อื ม
Huawei ประเทศไทยเนี่ยเลือกที่จะใช้ชื่อ GR5 ในการทำตลาด
ครับ อืม
หลายคนอาจจะสงสัยหน่อยเพราะว่าในยุโรปเขาใช้เป็น
อืม ครับ
Honor 5X นะครับซึ่งทั้งสองชื่อเนี่ยแตกต่างกันเพียงแค่ชื่อครับเพราะว่า
อ๋อ ครับผม อืม สเปคทุกอย่างเหมือนกัน
เหมือนกันนั่นเองอันนี้ก็บอกประวัติความเป็นมาของเขาหน่อย
อ๋อ ครับผม
ตอนนี้เราก็ไปรู้จักกับ gr5 หน่อยเริ่มกันที่ดีไซน์ครับดีไซน์เป็นไงครับพลอย
อืม ครับผม รุ่นนี้ต้องบอกว่าดีไซน์ค่อนข้างพรีเมียมนะคุณเฟิร์ส คือมองแว็บแรกเนี่ยสวยงามเลยนะ เขาโดดเด่นจริงๆก็คือฝาหลังคุณเฟิร์ส โค้งมนนิดนึงนะครับเวลาจับเนี่ยค่อนข้างกระชับเลย แล้วเขามีลวดลายด้วยนะ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากผ้าไหมเลยนะคุณเฟิร์ส
โอ้โหผ้าไหมเลย
ครับผม และที่สำคัญนะคุณเฟิร์ส รุ่นเนี้ยใช้วัสดุถือว่าค่อนข้างพรีเมียมเลยคืออลูมิเนียมแมกนีเซียมอลลอยครับ
แต่ค่อนข้างคล้ายไปทางสมาร์ทโฟน HTC นิดหนึ่งนะ
อืม ครับผม แต่ความบางเนี่ยต้องถือว่าไม่บางแล้วก็ไม่หนาจนเกินไปนะคุณเฟิร์สเพราะมีขนาดอยู่ที่ 8.1 มิลลิเมตรครับ
ว้าวก็ถือว่ากลางๆนะ
อืม
8.1 มิลลิเมตร
แต่เท่าที่ผมจับเนี่ยรู้สึกว่ามันค่อนข้างกระชับมือดีมากเลยนะ
แล้วก็นอกจากนี้ผมแอบสังเกตเห็น
ครับผม
ที่ด้านหลังตัวเครื่องครับมีเหมือนผิวสัมผัสคล้ายๆพลาสเตอร์แปะแผลนะ
อืม ด้านบนและล่างใช่ไหมฮะ
ใช่ครับน่าจะช่วยในเรื่องของการจับกระชับมือนะครับแล้วก็ในขณะที่ด้านหน้า
ครับผม อืม
ถ้าวางแล้วมองเนี่ยต้องบอกว่าคล้ายกับ Huawei Mate 8 เลย
อ่า
ซึ่งก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์นี้เขาเลยนะครับ
ครับผม แต่ฝาหลังเนี่ยคุณเฟิร์สไม่สามารถถอดได้นะครับ
เดี๋ยวนี้เริ่มจะนิยมชมชอบกันแล้วนะครับสำหรับสมาร์ทโฟนแบบ
อืม
Unibody
ครับผม
นะครับแล้วก็ทั้งหมดนี้ครับเป็นดีไซน์ตัวเครื่องของ Huawei GR5
อืม
ที่ต้องบอกว่าก็ยังคงเอกลักษณ์ของ Huawei
ครับผม
เขาไว้อย่างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นดีไซน์
อืม
ที่พรีเมียม
สวยงามเลยแหละ
แล้วก็หรูหรานะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของสเปคตัวเครื่องกันบ้าง
ครับ อันนี้ก็น่าสนใจ
สเปคตัวเครื่องเนี่ยเมื่อมองภาพรวมต้องบอกว่าอาจจะไม่ได้ดีเยี่ยมแต่ก็ไม่ได้น้อยหน้าใคร
ครับผม อืม
ฉะนั้นเราไปผ่าสเปคกันหน่อยครับสเปคตัวเครื่องเป็นไงครับพลอย
อ่า เริ่มที่หน้าจอเลยคุณเฟิร์ส gr5 เนี่ยมาพร้อมหน้าจอ IPS ขนาด 5.5 นิ้วนะครับ ความละเอียดเนี่ยระดับ Full HD ถือว่าเป็นความละเอียดระดับมาตรฐานแล้ว และสีสันเนี่ยค่อนข้างสวยงามด้วยรุ่นนี้ ส่วน CPU เนี่ยใช้รุ่นใหม่ล่าสุดเลยคือ Qualcomm Snapdragon 616 นะ เป็นแบบ Octa Core ความเร็ว 1.5 GHz ด้วย ถือว่าโอเคไหมคุณเฟิร์ส
ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่พึงพอใจได้นะพลอยนะที่สำคัญคือ
ครับผม
Snap 616 เป็นรุ่นพัฒนามาจาก
อืม
615 ด้วย
อ๋อ คือรุ่นต่อยอดนั่นเองส่วนแรมเนี่ย
อ่าฮะ
หลายคนอาจจะติดใจนิดนึงนะครับ เพราะว่ามาเพียง2 กิกะไบต์เท่านั้น
โอ้โหซึ่งต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้คู่แข่งเขากระโดดไป 3กันแล้ว
ครับผม ไปกันแล้ว
อ่าฮะ
ในส่วนของรอมเนี่ย หลายคนก็ยังคิดว่าน้อยไปอีกนิดนึงนะคุณเฟิร์ส มาเพียง 16 กิกะไบต์ครับ
โอ้โหซึ่งต้องบอกว่าเมื่อเปิดเครื่องใช้งานเนี่ยเหลืออยู่ประมาณ
ครับ
9-10 เองนะ
แต่เขาทดแทนด้วย micro SD ได้ถึง 128 กิกะไบต์เลยนะคุณเฟิร์ส
โอ้โหก็ถือว่าเยอะนะเยอะอยู่เหมือนกัน
ในส่วนของแบตเนี่ยหลายคนน่าจะชอบ เพราะว่า 3,000 มิลลิแอมป์ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะ
อ่าฮะแล้วเห็น huawei เขาบอกว่าสามารถชาร์จได้เร็วด้วยใช่ไหมครับเพราะว่าเขาการันตีว่าแบต3
ครับผม
อันเขาเนี่ย
อืม
ชาร์จเพียงครึ่งชั่วโมงเนี่ยสามารถโทรเนี่ยได้อีก2ชั่วโมงเลยนะ
โอ้โห
โอ้ต้องบอกว่าไม่รู้จริงไหม
โอ้
แต่ว่าถือว่ายอดเยี่ยมครับยอดเยี่ยมนะครับ
ครับผม และรุ่นนี้ยังรองรับ Dual SIM 4G LTE ด้วย
อือฮึ
ครบครันจริงๆ และรันบน Android 5.1 Lollipop ครอบทับด้วย Emotion UI เวอร์ชัน 3.1 ด้วย
เป็น UI ที่ทาง Huawei เขาพัฒนาขึ้นมาอย่างต่อเนื่องแล้วนะครับ
ครับผม แต่ยังถือว่ายังไม่ใช่เวอร์ชันใหม่ล่าสุดใช่ไหมคุณเฟิร์ส
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นสเปคตัวเครื่องโดยรวม
ครับผม อืม
ที่ต้องบอกว่าถึงแม้มองไปในตลาดอาจจะ
ครับ
น้อยหน้าเขาหน่อย
อืม
แต่ก็ถือว่าครบครันนะครบครันอยู่
แต่เท่าที่ลองนี่ถือว่าใช้งานค่อนข้างลื่นไหลดีนะ
อือหือ ทีนี้เรามาดูในส่วนของจุดเด่นกันบ้าง
ครับผม
จุดเด่นหรือความน่าสนใจของ Huawei GR5 ครับซึ่งต้องบอกว่าอย่างแรกเลย
อืม ครับ
เรื่องของกล้องถ่ายรูปครับ
อืม
ซึ่งน่าจะเรียกว่าเป็นสิ่งสำคัญแล้วนะ
อ่า
ที่ขาดไม่ได้บนสมาร์ทโฟนเลย
หลายคนนี่มองก่อนเลยนะว่ากล้องเท่าไหร่
อือฮึ Huawei GR5 พลอยมาพร้อมกล้องถ่ายรูปหลักความละเอียด
ครับผม
13 ล้านพิกเซล
อืมถือว่ามาตรฐานอีกแล้ว
อ่าฮะ แล้วก็มีค่ารูรับแสงอยู่ที่ 2.0
อืม
ในขณะที่กล้องหน้ามาพร้อมความละเอียด 5 ล้านพิกเซล
อ๋อก็ถือว่าโอเคนะ
แต่ว่ามีค่ารูรับแสงอยู่ที่ 2.4 ครับพลอย
โอ้ทำไมเยอะจัง
<laughs> น่าจะสลับกันหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ไม่รู้
ครับผม
แต่ว่าเขามีโหมดถ่ายภาพที่น่าสนใจไม่น้อย
อืม อ่า
พลอยแนะนำหน่อยครับ
โหมดแรกเลยนะคุณเฟิร์สคือโหมด Good Food ครับ
อือฮึ
คือโหมดเนี้ยเวลาเราจะถ่ายภาพอาหารเนี่ยเราต้องมานั่งปรับแต่งใช่ไหมแต่รุ่นเนี้ยถ่ายปุ๊บสีสันจะจัดจ้านสวยงามโพสต์ลง Facebook ได้เลย
ก็คือเขาดีไซน์มาเพื่อสำหรับถ่ายอาหารนั่นเองเรียกได้ว่าไม่ต้องไปทำอะไรกับมันละ
ครับ อืม ครับผม
นะครับ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเห็นว่าก็ยังมีโหมดพื้นฐานที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นโหมด
อ่า
HDR
อืม
หรือ Slow Shutter
อ่า
หรือเป็นการถ่ายภาพต่อเนื่อง
ครับผม
และที่ขาดไม่ได้คือโหมด Beautify
อ่าปรับได้10ระดับเลยคุณเฟิร์ส
หรือ โหมด Selfie นั่นเองนะครับ
ครับผม
ซึ่งต้องบอกว่าน่าจะขาดไม่ได้แล้วจริงๆนะครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นความครบเครื่องในเรื่องของการถ่ายรูปของ GR5 เขา
อืม ครับ
ในส่วนต่อมาครับ ซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นจุดเด่นที่ทาง huawei เขาชูมา ตั้งแต่เปิดตัวเลย
อืม
นั่นคือเรื่องของระบบสแกนลายนิ้วมือ
โอ้โหถือว่าโดดเด่นจริงๆรุ่นนี้
ได้ข่าวว่ามีความพิเศษ
ครับ
กว่ารุ่นอื่นๆหน่อยเป็นยังไงครับพลอย
อืม เขามีชื่อด้วยนะคุณเฟิร์ส คือเป็นเทคโนโลยี Finger Scanner 2.0 ครับ คือสามารถสแกนได้รวดเร็ว 0.5 วินาทีเลยนะ และยังสามารถสแกนได้ในแบบ 360 องศาด้วย
อือฮึ
คือเท่าที่ผมลองเนี่ย จะเอียงซ้ายเอียงขวาสแกนได้หมดเลย และยังสแกนได้แม้ในขณะนิ้วมือเปียกด้วย
ไปทำอะไรมาครับพลอยนิ้วมือเปียกเอาอาบน้ำนะครับก็คือพูดง่ายว่าถ้านิ้วมือมีเหงื่อหรือว่าเพิ่งอาบน้ำเสร็จ
โอ้ อาบน้ำครับ ครับผม อืม ครับ
ก็ยังสามารถสแกนผ่านได้
แล้วสแกนได้รวดเร็วจริงๆรุ่นนี้
อ่าฮะ
ครับ
นอกจากนี้เนี่ยยังแอบเห็นมา
อืม
ว่าสามารถตั้งค่าร่วมกับการใช้งานอื่นๆบนเครื่องได้
โอ้อันนี้ก็เด่นจริงๆอย่างเวลาคุณเฟิร์สจะเปิดแอปเนี่ย
ยกตัวอย่างหน่อยดีกว่าครับพลอยทำอะไรได้บ้าง
สามารถเปิดได้หมดเลยทั้ง 5 นิ้วคุณเฟิร์ส
อือฮึ
ปลดล็อกปุ๊บเข้าแอปได้ทันที
อ๋อหรือก็คือสามารถตั้งค่านิ้วทั้ง5ว่าสมมตินิ้วชี้เข้าแอป LINE
ครับ อืมอ่า
นิ้วนางเข้า Facebook อะไรอย่างนี้ได้เลย
อ่าได้หมดเลยนะครับ
โอ้โหเฟี้ยวจริงๆนะครับ
สุดยอดจริง
แล้วนอกจากนี้ยังเห็นว่าสามารถใช้เป็นชัตเตอร์กล้องได้
โอ้ได้ด้วย
หรือจะเป็นการรับสาย
รับสายก็ได้
โอ้โห นี่ครบครันเลยนะ
ปิดนาฬิกาปลุกยังทำได้เลยคุณเฟิร์ส
ปิดได้ด้วยโอ้โห
ครับ
นี่ถึงไม่น่าชูเป็นจุดเด่นเลยนะครับ
ครับผม
อันนี้ก็เป็นความสามารถพิเศษของเขาจริงๆนะครับ
อืม
แล้วก็อย่างสุดท้ายครับ
ครับ
ถึงแม้จะไม่ใช่จุดเด่นอะไรมากมาย
ครับผม
แต่ก็อยากจะหยิบมาแนะนำกัน นั่นคือเรื่องของเซ็นเซอร์พิเศษ
อืม อื
นะครับที่ทาง
ม
huawei บอกว่าเป็นเซ็นเซอร์อัจฉริยะ
อืม
ที่ช่วยปรับความสว่างของหน้าจอเขาเรียกว่าเปลี่ยนไปตามสภาพแวดล้อมที่เราใช้งานอยู่
อืม โอ้โหแจ่มจริงๆนะ
เช่นใช้งานกลางแจ้งอย่างนี้เขาก็จะเพิ่มค่า
ครับ
contrast
อืม
ให้อัตโนมัติ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความน่าสนใจนะครับของ Huawei GR5 เขา
อืม ถือว่าฟังก์ชันนี้ครบครันจริงๆครับ
และทั้งหมดนี้ครับเขามาในราคาเท่าไหร่ครับพลอย
8,990 บาทครับ
โอ้โห
มี3สีเลยนะคุณเฟิร์สคือสีเงินสีทองแล้วก็สีดำ
อ่ะฮะ ก็ถือว่าเป็นสียอดนิยมอยู่นะ
ครับผม
เป็นราคาที่น่าสนใจไม่น้อยนะครับ
อืม
แล้วก็แน่นอนครับพลอยเมื่อเขามาอยู่ในรายการเรา
ครับ อืม
เราก็ต้องให้คะแนนเขาหน่อยครับ
ครับผม
เริ่มจากผมก่อน
ครับ
ผมให้ Huawei GR5 ถ้าเต็ม 5 ดาว ผมให้ 3 ดาวครับ
โอ้เพราะว่าอะไรครับ
ก่อนอื่นต้องบอกว่าชอบดีไซน์เขานะดีไซน์เขาดูเป็นเอกลักษณ์แล้วก็หรูหราดี
อืม ครับผม
แล้วก็ในส่วนต่อมาอย่างที่คุณพลอยได้บอกครับ ฟังก์ชันระบบสแกนลายนิ้วมือ
อืม
ซึ่งหากเทียบกับรุ่นอื่นๆในตลาด
ครับ
ในราคาหรือ rate เดียวกันเนี่ยต้องบอกว่าเขาเยี่ยมจริงๆนะครับอ่ะแล้วพอแล้วครับ
อืม อ่า ผมให้ 3.5 เลยคุณเฟิร์สคือเท่าที่ใช้งานเนี่ยต้องบอกว่าลื่นนะครับรวมไปถึงวัสดุ
อือหือ
การดีไซน์เนี่ยดีจริงๆรุ่นนี้
อือหือ
นะครับ
ก็ถือว่าโอเคนะ
ครับผม
แต่ว่าเมื่อมองไปที่ตลาดสมาร์ทโฟนตอนนี้ที่แข่งกันอย่างดุเดือด
อืม ครับ
นะครับเขามีคู่แข่งตัวฉกาจอยู่หลายตัวเลย
โอ้เยอะจริงๆครับผม
เราขอหยิบมาสัก 3 รุ่นแล้วกันนะครับอ่ะรุ่นแรกผมขอแนะนำก่อน
อืม
คู่แข่งคนสำคัญของเขาก็คือ Lenovo K4 Note นั่นเอง
โอ้เราเพิ่ง preview ไปด้วย
ใช่ครับ ซึ่งต้องบอกว่ารุ่นนี้นี่ก็มีระบบสแกนลายนิ้วมือเหมือนกันนะครับแล้วก็รองรับการใช้งานแว่น
ครับผม
VR
อื
แถมมีระบบเสียง
ม
Dolby Atmos ด้วย
โอ้โหดังจริงๆรุ่นนี้
เห็นว่าตอนนี้ก็ยอดขายดีขึ้นด้วย
โอ
นะครับ
้
อันนี้ก็เป็นรุ่นแรกที่เราหยิบมาแนะนำรุ่นที่2ก็พลอยแนะนำอะไรเอ่ย
ครับ Oppo F1 ครับ
โอ้โห
รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านเซลฟี่เลย
น่าจะ
โอ้โห
เห็นบนโฆษณากันบ่อยนะครับ
ครับผม
ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่สเปคตัวเครื่องนี่เผ็ดมันจริงๆนะแข่งกับ
อืม ครับแล้วกล้องเทพด้วยนะฮะ
คู่แข่งอื่นๆก็ดุดันเลยนะครับอ่ะอีกรุ่นหนึ่งครับที่เราหยิบมาสำหรับคนงบน้อยหน่อยแต่ว่าอยากได้สมาร์ทโฟนที่มีระบบสแกนลายนิ้วมือ
ครับผม อืม อ่า อืม
ผมก็แนะนำเหมยจูครับ
อ๋อแบรนด์จีนเหมือนกัน
ใช่เหมยจู M2 Note นะครับรุ่นนี้ก็อยู่ที่
อืม
range ประมาณ 5-6,000 บาท ก็ทั้งหมดนี้แหละครับเป็น
ครับผม
ข้อแนะนำแล้วก็
อืม
เราก็ได้หยิบยกสมาร์ทโฟนที่น่าสนใจมาแนะนำกันแต่อย่างไรแล้วก็พลอยสุดท้ายแล้วก็คงต้องอยู่ที่คุณผู้ชมครับ
ครับ อืม อ้าว
ต้องลองไปสัมผัสลองเล่นดูนะครับ
ครับผม
เพราะว่าสมาร์ทโฟนแต่ละรุ่นเหมือนเดิมครับว่า
อืม
ไม่สามารถตอบโจทย์การใช้งานได้ครบทุกคนนะครับ
อืม
แต่อย่างไรแล้วเราก็ต้องเลือกรุ่นที่
ครับ
ถูกใจ
อ่า
ตอบโจทย์การใช้งานและงบประมาณของเรา
โอ้นี่สำคัญจริง
ใช่แล้วเราจะมีความสุขกับสมาร์ทโฟนเครื่องนั้นแน่นอน
ๆครับผม
นะครับสุดท้ายนี้ผมเฟิร์สครับ
ผมพลอยครับ
ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ